ตอนนี้ครับสมาชิกของผมทั้งหมดก็มีอยู่ประมาณสามสิบกว่าคน เงินปันผลที่ผมได้ในแต่ละปีเนี่ยก็หลากหลายสิบล้านเลยแหละครับ ผมเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะมีคุณภาพชีวิตเนี่ยสูงพอสมควรเลย ร้านนี้ผมก็มาอยู่บ่อยๆ เจ้าของร้านเนี่ย ก็รู้จักผมเป็นอย่างดีเลยแหละครับ <coughs> ลืมบอกไปเลยครับ ว่าผมเนี่ย เป็นคนค่อนข้างซีเรียสเรื่องมารยาทบนโต๊ะอาหาร คุณควรจะรู้เอาไว้นะครับ เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ย ถ้าหากว่าเราสองคนได้คบกัน คุณก็อาจจะต้องตามผมไปทุกที่ ไปออกงานสัมมนาไปงานสังสรรค์ หรือว่าไปเจอนักธุรกิจใหญ่ๆ ถ้าคุณอยากจะคบกับผมเนี่ย คุณต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้ไว้นะครับ เพราะผมซีเรียสมากเลย เอ้ย ตายเหอะ บ้าจริง
ทิชชู่ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ สูทตัวนี้ผมสั่งตัดมาแพงมากเลย ใช้ผ้าจากอิตาลีส่วนกระดุมเนี่ย ใช้งาช้างจากแอฟริกา ผมไปล้างก่อนนะครับ ให้ตาย แย่ชะมัด
กางเกงล็อตนี้เนี่ยเนื้อผ้าดีมากเลยค่ะคุณมิวลูกค้าบอกว่าชอบมาก
กางเกงล็อตเนี้ยโรงงานยังผลิตอีกเยอะเลย ยังไงยอลลี่ก็ recheck กับโรงงานหน่อยนะ
ได้เลยค่ะคุณมิว เอ๊ะ ว่าแต่ คนที่คุณมิวไปดูตัวเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นไงเหรอคะ ยอลลี่จะได้บอกให้เพื่อนๆระวังตัวไว้นะคะ
ก็เหมือนคนนั้นน่ะ
อ้าว นี่มันคุณมิวนี่ครับ อย่าบอกนะครับ ว่าคุณเป็นพนักงานขายไปแล้ว
นี่เขาเป็น
ใช่ค่ะ ฉันเป็นพนักงานร้านนี้เองอะ
นี่ เพื่อนคุณเหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่หรอกครับ ก็แค่เพื่อนเก่า ถ้าคุณหวานอยากจะได้อะไรเนี่ย ก็บอกเธอได้เลยนะครับ เดี๋ยวเธอบริการให้ ร้านออกจะใหญ่ซะขนาดนี้เนี่ย สงสัยต้องลงไปคุกเข่าให้บริการแล้วมั้ง
แต่เขาเป็นเพื่อนคุณไม่ใช่เหรอคะ คุณทำแบบนี้มันจะถูกต้องเหรอ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่าเธอทำแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว ไม่น่าจะติดอะไร ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวดิฉันดูแลพวกคุณเองนะคะ เดี๋ยวเชิญทางนู้นเลยค่ะ
ถ้าคุณตกลงคบกับผมตั้งแต่แรก คุณก็คงไม่ต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้หรอกนะ จริงไหม ผมก็ยังอดสงสัยไม่ได้เลย ว่าทำไมคุณถึงปฏิเสธผม เพราะว่าผมเนี่ย ทั้งหล่อ เนียบ เรียบ รวย โก้เก๋ เท่ smart
ค่ะ เชิญทางนู้นเลยค่ะ เดี๋ยวดิฉันนำนะคะ
เจคะ เป็นไงคะ สวยไหมอ่ะ
สวยมากเลยครับ
สวยจริงๆด้วยค่ะ ใส่แล้วพอดีตัวเลยอะใครเห็นก็คิดว่าสั่งตัดพิเศษนะคะเนี่ย แล้วยิ่งคุณเจออกงานบ่อยๆด้วยอะถ้าคุณได้ใส่ชุดนี้นะคะ เสริมบารมีคุณเจแน่นอนเลยค่ะ
ซื้อ ว่าแต่ชุดนี้ราคาเท่าไหร่
ชุดนี้ราคา สี่หมื่นห้าพัน ค่ะ รู้จักเงินปันผลของคุณเจแล้วเนี่ย ก็น่าจะหลักสิบล้าน คงไม่แพงเกินไปใช่ไหมล่ะคะ
ออกจะถูกไปด้วยซ้ำครับ
อ่ะคุณผู้หญิงคะ พอดีว่าทางร้านเราเนี่ยมีสินค้าระดับไฮเอ็นด้วยนะคะ สนใจไหมคะ
สนใจค่ะ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
มาค่ะเจ้านายฉันช่วย
ขอบใจจ้ะ
ว่าไงนะ เจ้านายงั้นเหรอ งั้นก็แสดงว่าคุณมิวไม่ใช่
ใช่ค่ะ เขาเป็นเจ้านายของฉันเอง
สินค้าทั้งหมดหกตัวนะคะ รวมกับที่คุณผู้หญิงใส่แล้วด้วย ทั้งหมดก็ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ
สองสองแสนหนึ่ง
รูดบัตรนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อให้วันนี้คุณจะว่าฉันสารพัด แล้วตั้งคำถามว่าทำไมฉันถึงปฏิเสธคุณ ที่ฉันปฏิเสธคุณน่ะ เพราะฉันมีค่ามากกว่านั้น และคุณ ก็ไม่คู่ควรกับฉันด้วย